ครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับก็เราก็มาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับเนาะ ตามรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดของผมนะฮะยุทธภูมินามวงศ์เพจคนเหนือครับ วัดลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะผมมาถึงวัดภูมินทร์ครับ วัดภูมินทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ตำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะฮะซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน ชุมชนวัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับ ดังนั้นนะครับวัดนี้นะครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่ผมได้พาท่านมาไหว้พระนะครับ มารู้จักกับพุทธสถาน ในรายการไหว้พระหนึ่งพันวัดวันนี้นะครับ เข้าไปไหว้พระที่วัดภูมินทร์แล้วก็มารู้จักกับพุทธสถานแห่งนี้กันดีกว่านะครับเชิญเลยครับ ครับรายการไหว้พระหนึ่งพันวัดนะครับวันนี้ผมพาท่านมาไหว้พระ เป็นวัดลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ มาที่วัดภูมินทร์ครับ สำหรับประวัติของวัดภูมินทร์นะฮะก่อนที่จะมาเป็นวัดภูมินทร์นั่นนะครับได้มี การจะตั้งเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนนะครับก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเป็นวัดภูมินทร์นะฮะ ได้ประกาศตั้งวัดเมื่อวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันสามร้อยสี่สิบสามครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ ผู้รับสนองพระราชโองการก็คือนายควงอภัยวงศ์นะครับนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นสมัยนั้นนะครับและก็ได้ทำการ ผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าครับ ภายในวัดภูมินทร์ก็จะประกอบไปด้วยวิหารหลวงพ่อพระโพธิญาณมีพระเจดีย์และก็มีพระวิหาร เป็นต้นนะครับ สำหรับวัดภูมินทร์นั้นนะครับตั้งอยู่ติดกับถนนแม่ตำสายในนะครับ อยู่ที่ถนนแม่ตำสายในตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ครับก็วัดภูมินทร์ฮะก็เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีปูชนียสถานปูชนียวัตถุนะครับครบถ้วนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น พระวิหารเป็นองค์พระเจดีย์ กุฏิสงฆ์แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ ก็เป็นวัดโดยสมบูรณ์ทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับผมพาท่านมาไหว้พระ หนึ่งพัน วัดวันนี้เป็นวัดลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับเนาะที่วัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ก็ช่วงสงกรานต์ปีใหม่นี้ ถ้าหากว่าท่าน อยากจะมาไหว้พระก็เชิญได้เลยนะครับ ที่นี่ครับที่วัดภูมินทร์ครับ สวัสดีครับ